สวัสดีครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่หกนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติบำบัดนะครับ ซึ่งจะพูดคุยกับท่านนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของฟังเสียงจากร่างกายของคุณนะครับ เป็นเรื่องง่ายมากนะครับ ที่จะมองออกไปนอกตัวว่าสาเหตุของโรคเกิดจากอะไร แต่ความจริงคือปัญหาต่างๆเกิดจากภายใน และยาก็ไม่สามารถช่วยได้ ร่างกายสื่อสารกับเราอยู่ตลอดเวลาว่าอะไรกำลังเกิดขึ้น แต่ส่วนใหญ่แล้วเรามักไม่สนใจสัญญาณใดๆจากร่างกายทั้งสิ้นทั้งปวง เมื่อร่างกายบอกว่าอยากกิน เราก็ตะลุยกินเข้าไป แต่เมื่อร่างกายส่งสัญญาณบอกว่าพอเถอะ พอได้แล้ว เรากลับไม่หยุด จนกระทั่งท้องอัดแน่นเต็มไปด้วยอาหาร ไม่เหลือที่ว่างพอสำหรับอากาศหรือของเหลวที่จะช่วยในการย่อยอาหารเหล่านี้ ท้องที่แน่นเต็มจะลดประสิทธิภาพของกระบวนการย่อยอาหารตามธรรมชาติ พฤติกรรมเช่นนี้เป็นการสร้างภาระอันหนักหน่วงแก่ร่างกาย เมื่อไม่สบายร่างกายจะไม่มีความอยากอาหาร เพราะอวัยวะภายในต้องการพักผ่อน และทุ่มเทพลังไปยังส่วนที่เป็นปัญหาและต้องการเยียวยาการหยุดรับประทานเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งยวด แต่เราไม่ค่อยจะพึงใจในการฟังเสียงของร่างกายนัก มักจะฝืนกินอาหารเข้าไป ส่งผลให้เกิดความขัดแย้งภายในร่างกาย อวัยวะที่อ่อนแออยู่แล้วยิ่งต้องทำงานหนักขึ้นไปอีก เราสามารถสังเกตได้ว่าอะไรที่เหมาะหรือไม่เหมาะกับร่างกาย เมื่อร่างกายมีปฏิกิริยาด้านลบ เช่น รู้สึกเจ็บปวด แสบ ร้อนหรือเย็นเกินไป เราควรหยุดการกระทำที่จะทำให้เกิดความรู้สึกนั้นๆ ควรฟังเสียงจากร่างกายของเรา เพราะร่างกายมีความฉลาด ในการแยกแยะว่าสิ่งใดดีหรือไม่ดียิ่งกว่าตัวเราเสียอีก การฟังเสียงภายในเป็นเรื่องสำคัญ ควรแยกให้ออกว่าเสียงไหนมาจากความต้องการที่แท้จริงของร่างกาย เสียงไหนมาจากกิเลสในจิต